สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม ตีตัง makmee all car สวิตนะครับ วันนี้ผมพารถ โฉมใหม่ๆ ปีใหม่ๆ สภาพสวยๆ มาให้ชมกันนะครับผม ตัวนี้เป็น Mitsubishi Attrage นะครับผมปี 2019 นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว 1.2 GLS นะครับผม เครื่องยนต์ 1,200 cc นะครับ ตัวนี้เป็น โฉมปี 2019 นะครับ เป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะครับ คันนี้เห็นจากด้านหน้าเนาะก็จะเป็นไฟโคร multi reflector นะครับผมมีไฟตัดหมอก มีไฟ daytime มาด้วยนะครับผม แล้วที่สำคัญนะครับผมเดี๋ยวพาดูรอบๆคันนะ ด้านหน้าก็จะมีสเกิร์ตมาด้วยเพิ่มเติมเข้ามานะ ให้รถมันดูดีดูมีมิติมากขึ้นนะครับผม สเกิร์ตบอกเลยว่าได้สเกิร์ตรอบคันสวยๆหล่อๆแล้วที่สำคัญตัวนี้ได้ล้อแม็กใหม่มาด้วยนะครับผมเพราะว่าที่จริง Attrage ตัวนี้ตัว GLS จะเป็นล้อกระทะนะครับผม อันนี้เปลี่ยนล้อใหม่มา ให้รถมันหล่อขึ้นดูดีมากขึ้นนะครับผม นี่สเกิร์ตด้านข้างก็มีเพิ่มมาด้วย ทำให้รถมัน มีมิติมีมุมมองมากขึ้นนะครับผมเขาเรียกว่าจัดทรงลงล้อให้หล่อๆดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมรอบคันเนาะ เสาอากาศจะอยู่ด้านบน ด้านท้าย อันนี้ไฟท้ายบอกเลยว่าคล้ายๆรถเบนซ์เลยนะครับผม ทรงคล้ายๆกันนะ สวยอีกแบบหนึ่งนะครับผม ท้ายก็จะมี ขีดโครเมียมมาหนึ่งเส้นใหญ่ๆนะครับ นี่ Attrage อยู่ตรงนี้ด้านหลังก็มีสเกิร์ตมาด้วย หล่อๆรอบคันประมาณนี้ครับ มาชมภายในกันต่อครับผม ภายในของ Attrage คันนี้นะครับผม ถือว่า สภาพดีมากๆนะครับผมไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะ ภายในคอนโซลอะไรก็ยังไม่มีช้ำ พวงมาลัยก็ยังไม่ลอกไม่ผุอะไรนะครับผมก็รถก็ยังใหม่ๆสภาพสวยๆนะ คันนี้เดี๋ยวให้ซูมดูใกล้ๆนะครับผม คันนี้เลขไมล์เพียง 30,000 กิโลนะครับผม 30,919 กิโลนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย 3 ก้าน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมก็จะมีพวกปรับโหมดเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรนี้ครับ เชื่อมบลูทูธมันก็จะมีรับสายวางสายด้วยนะครับผม อันนี้เหมือนเวลาเราจะพูดเนาะ เนี่ยเห็นไหมโชว์หน้าจอ เดิมๆขึ้นมาก็จะเป็นให้เชื่อมบลูทูธเลยนะครับ อันนี้เชื่อมบลูทูธได้ จอทัชสกรีนนะครับผมแล้วก็ USB AUX มาด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากเชื่อมบลูทูธนะแต่ว่าตรงนี้ก็จะมี ที่เสียบบุหรี่ จุดบุหรี่นะหรือว่า power outlet นะครับผมชาร์จแบตตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ที่วางแก้วก็มี3ช่อง2ช่อง ตรงนี้ก็ที่วางของพวกกุญแจรถ ต่างๆครับเหรียญแบงค์20อะไรจ่ายค่าทางด่วนนะครับผม ส่วนหัวเกียร์คันนี้นะครับผมเกียร์มันจะเป็นแบบเกียร์แบบซิกแซกนะครับผมนี่ เข้าเกียร์ได้แม่นยำนะครับผม ถือว่าดีไซน์ออกมาดีพอสมควรเลยนะครับผม ดีมากๆ ตัวนี้ก็เป็นแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะครับผมมีทั้ง ฝั่งพวงมาลัยตรงพวงมาลัย1จุดแล้วก็ด้านข้างก็มี แอร์แบ็กอีก1จุดนะครับผม ถ้าแพนกล้องขึ้นไปก็จะเห็นเลยครับฝ้าสะอาดสะอ้านมากๆนะครับผม สภาพดีๆตัวนี้ดูตรงนี้ก็ได้เบาะเป็นเบาะเดิมๆลายเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมยังไม่ช้ำยังไม่ย่นเลยนะครับผมฟองน้ำยัง แน่นๆโอเคทั้ง4ตัวเลยนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกล้องนิดนึงเดี๋ยวผมพาดู นี่ครับผม นี่ รถอีโคคาร์ครับผม คันนี้ เดี๋ยวผมดับ เนี่ย กระจกไฟฟ้าปรับมองข้างไฟฟ้านะครับผมมีระบบกันถลายด้วย นี่แผงข้างดู มี central lock นะครับผมกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับออโต้ฝั่งคนขับนะ เดี๋ยวพับกระจกให้ดู นี่ไม่ต้องเดินลงไปแล้วก็ เอามือพับนะครับผม ถือว่า ใน รถอีโคคาร์กลุ่มอีโคคาร์เนี่ยแอททราจของ Mitsubishi Attrage เนี่ยนะครับผม ฟังก์ชันถือว่ามาครบครันมากๆเลยนะครับ ภายในประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันต่อ นี่ครับผมในส่วนของห้องเครื่อง เครื่องยนต์จะมาเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ3สูบนะประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับผมอีโคคาร์ตัวนี้ ได้ ABS ด้วยนะครับเป็นอีโคคาร์แต่มี ABS ด้วยนะครับผมถ้าดูใกล้ๆนะพวก QC Part เนาะ marking โรงงานยังอยู่กันครบนะครับผมพวกหัวน็อตตรงโช้คตรงอะไรนะครับ ตามท่อตามอะไรของ คอยอะไรต่างๆยังมี mark โรงงานอยู่ครบนะครับผมในตัว ของตัวถังรถนะครับผมหรือว่าโครงสร้างรถนะพวกคานหน้าคานข้างอะไรต่างๆอันนี้ทางร้านรับประกันนะครับผมว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับผมแล้วก็รับประกันเครื่องยนต์กล่อง ECU แล้วก็เกียร์ให้6เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับตรงนี้ถ้า เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเกี่ยวกับเครื่องยนต์กล่อง ECU เกียร์อันนี้ทางร้านเรารับประกัน แล้วก็รับผิดชอบให้ดูแลให้ฟรีนะครับผมภายในระยะเวลา6เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับผมคันนี้ Mitsubishi Attrage นะครับผม 1.2 GLS ปี 2019 นะครับผม ราคาเพียง 329,000 บาทนะครับผมผ่อนอยู่ 6,000 กว่า 72 งวดนะครับผมไม่เกินนี้นะครับผมประมาณ 6,500 6,000 กลางๆ ประมาณนี้ดีกว่า ถ้าจัดแบบฟรีดาวน์นะครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะวันนี้ผมตีตัง makmee all car สวิต สวัสดีครับ